โซเชียลกังขาเปา สองจังหวะสำคัญเกมบุรีรัมย์เจ๊าสุพรรณ วรินทร สัตย์ดี ผู้ตัดสินเกมคู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด เสมอสุพรรณบุรี เอฟซี ศูนย์ต่อศูนย์ เปิดไทยลีกเมื่อวันเสาร์ที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมา โดนโซเชียลตั้งคำถามถึงการตัดสินสองจังหวะสำคัญในเกมดังกล่าว เปาวรินทรได้ดู วี เอ อาร์ แต่ไม่ให้จุดโทษทีมเยือน จากจังหวะที่ดานิโล อันเวส กองหน้าสุพรรณบุรี ยกบอลไปโดนแขนดีเกากองหลังบุรีรัมย์ จากนั้นในช่วงท้ายเกม เปาวรินทรก็ได้ปฏิเสธไม่ให้ลูกยิงของศุภณัฏฐ์ เหมือนตา เป็นประตูของปราสาทสายฟ้า หลังจากเช็ค วี เอ อาร์ และมองว่ามีการฟาวล์เกิดขึ้นก่อน ถือเป็นสองจังหวะสำคัญที่ทำให้เกิดคำถามจากชาวเน็ต ถึงการทำหน้าที่ของเชิ้ตดำในไทยลีก ตั้งแต่วันแรกของฤดูกาล